สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาดูเช้าสดใสของเด็กๆตามเคยค่ะ ดูนะคะ เช้ามาก็เนี่ยค่ะ เช้ามาก็เต็มบ้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมตอนนี้กำลังนั่งส่องอะไรกันลูก ฮะ กำลังนั่งส่องหน้าบ้านกันค่ะเด็กๆ นั่งส่องหน้าบ้านกันว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่หน้าบ้านเรานะแม่ มีนกค่ะ มีนกพิราบ นกพิราบมันเอ่อจะมา จะมาเล่นอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะ เด็กๆก็เลยจะไปนั่งดูกัน วันนี้ก็คึกคักตามเคยค่ะ เด็กๆตระกูลทองของเรา ก็จะเห็นกันเยอะค่ะ วันนี้ออกมารวมตัวกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมดูวิ่งวิ่งพี่ทองพูน ทองพูนของเราค่ะ ดูนะคะ สตูล สตูลก็เล่น เล่นกับพี่ๆน้องๆ สนุกสนานเขาล่ะ เห็นเด็กๆมีความสุขก็ดีใจค่ะ บ้านแม่กิ่งก็จะแบบนี้ค่ะ ก็จะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเล่นสนุกสนานกันตลอดพวกเรา มิวน้อยก็คึกคักคึกคักกัน โอ้ <laughs> กระโดดข้ามหัวพี่เลยค่ะ เด็กๆ เวลาเขาวิ่งเขาจะไม่ค่อยดูอะไรนะคะ วิ่งก็ขอให้ฉันได้วิ่ง ไม่สนใจจะข้ามหัวใคร จะชนใคร ดูโอ้ยคึกคักกันมากค่ะ เป็นเช้าที่เด็กๆคึกคักกันสุดๆเลยค่ะวันนี้ ดูนะคะ ดูนะคะ พ่อพ่อแม่ดูภาพเอา เห็นลูกๆหลานๆคึกคัก วิ่งเล่นกันแบบนี้ก็ดีใจค่ะ แม่กิ่งก็คิดว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เองเห็นเด็กๆ สนุกสนานกันแบบนี้ก็คงจะมีความสุข สำหรับแม่กิ่งแล้วแม่กิ่งเลี้ยงด้วยใจจริงๆค่ะ บอกตรงๆว่าแม่กิ่งรักพวกเขา เต็มร้อยเลยค่ะ เลี้ยงด้วยความรัก ดูนะคะ ดูนะคะ สนุกกันมากพวกเขา วิ่งขึ้นข้างบนวิ่งลงข้างล่าง ไม่ต่างจากเมื่อวานเลยค่ะ ไม่ต่างจากเมื่อวานเลยวันนี้ เลี้ยงพวกเขาด้วยความรักค่ะ คือพ่อพ่อแม่เห็นเห็นเด็กๆแล้วก็จะรู้นะว่า แม่กิ่งเลี้ยงพวกเขายังไง สำหรับแม่กิ่งแล้วทุกวันนี้ก็คือมีแต่พวกเขาเนี่ยค่ะ มีแต่พวกเขาที่คอยเป็นเพื่อนแม่กิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่กิ่ง ไปไหนมาไหนก็ห่วงค่ะ ไปไหนมาไหนมาก็ห่วง แม่กิ่งก็คิดว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เป็นทาสแมวเนาะ ทาสหมาทาสแมวก็คงจะเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับแม่กิ่ง ไปไหนก็ห่วงแต่ลูก ไปไหนก็คิดถึงพวกเขา ทำให้ไม่อยากไปค่ะ ได้เห็นพวกเขาได้อยู่พวกเขาก็มีความสุข เดี๋ยวนี้แม่กิ่งไปไหนก็คือไปได้ แต่ไปก็คือต้องไม่ค้างค่ะ แต่ถ้าใครจะมาชวนแม่กิ่งไปเที่ยวไกลๆที่ต้องค้างคืนก็ คงแม่กิ่งคงหมดสิทธิ์แล้วค่ะ นั่งมองกัน นั่งมองข้างบน ข้างบนเล่นกันเสียงดังค่ะ อยู่สตูลของเราวิ่งใหญ่เลย เด็กๆก็จะมีวิ่งเล่นกันบ้าง วิ่งไล่กันบ้างแบบนี้ค่ะ แม่กิ่งก็หวังว่าเด็กๆตระกูลทองของแม่กิ่งก็จะทำให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้ ผ่อนคลายหรือคลายเครียดกับการได้ดูเด็กๆนะคะ หวังว่าเด็กๆบ้านเราคงจะทำให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้มีความสุขกันไม่มากก็น้อยค่ะ ยังไงก็ รักและก็เอ็นดูเด็กๆตระกูลทองด้วยนะคะ สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารเปียก หรือว่าขนมค่ะ บ้านเราก็ สี่สิบห้า ชีวิตก็กินอาหารกันเก่งเหมือนกันค่ะ กินอาหารกันเก่งของเรา แล้วก็อาหารตอนนี้ของแม็กซิม่าอาหารเม็ดที่เรากินเป็นกำลังหลัก ก็ใกล้หมดแล้วค่ะ ท่านใดเมตตาเด็กๆก็สนับสนุนมาได้นะคะ แต่แม่กิ่งก็จะลงที่อยู่ไว้ให้ค่ะ โดยเฉพาะสตูลน้อยของเราเนี่ยค่ะ ตอนนี้ติดขนมมาก อ้อนแม่ตลอดเวลา กินเก่ง มิ้วน้อยก็เหมือนกันค่ะ มิ้วน้อยก็ไม่ต่างกัน เด็กๆกินอาหารกันเก่ง วันนี้คุณหมอ <coughs> โทษค่ะ วันนี้คุณหมอก็โทรมาถามแม่กิ่งว่าจะเอาสายรุ้งไปทำหมันไหม แม่กิ่งก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนก่อนค่ะ